สบายดีพี่น้อง
น้ำมัน
มื้อ
สบายดีพี่น้องว่าสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้อ้นก็ยังบ่ได้กลับบ้านเด้อจ้าบ่ได้เฮ็
เฮ้ย
แม่
ด <laughs> บ้านหยังเลยแล้วก็
เออ
พากันมาสร้างสรรค์เฮือน
เฮ้ยอย่างนั้นไม่อย่างเลย
บ้านของ ของบ้านบ่าวนาแล้วก็
ใหญ่เลย
ทาง
มาเฮือนยามเฮือนอาวเด้อพี่น้อง
เฮือนอาวเนาะ
อาวน้อยอาวน้อย
อันนี้
เออโอเคได้นั่นไหม
อ๋อ เออ
นี่
เดี๋ยวสังคม
โอ้
คือคืออาวบ่าว
แล้วบำรุงแล้ว
เอาเออเอา
นาเด้อจ้าเป็นอาวเนาะ
เออ
ดูดูเอา
คอยเป็นเป็นร้านไพ่บ่
ร้านเออร้านไพ่ดูดูเออร้านไพ่
เป็นลานไพ่เออ
โอเคร้านไพ่เนาะ
นี่อันนี้ก็เอาเป็นลานไพ่เออ
อ่าโอเคโอเค
เออ
เอามายามมาเลยครับ
เดี๋ยวเอาไปยามนี่เป็นเป็นตำรวจเหรอ
อ่าแล้วก็มีสร้างเป็ดแล้วก็มีพ่อของบ่าวนาแล้วก็สิมีสร้างสรรค์กัน
เด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อ
เล็กน้อยเด้อจ้าเพราะว่าอ้นก็ได้มายามมัน
เออเออ
กัด
นาบ่าวเนาะนาบ่าวเนาะแม่นบ่
น้ำเบาเนี่ยน้องเออน้องน้องพ่อเนี่ย
อ๋อระเบาระเบา เอาระเบาเดียวแหละ
อ๋อแม่นแหละ
เอา
อันเดียวกัน
นาบ่าวเนาะ
เออเออ
สิมีสังสรรค์เล็กน้อยแล้วก็มีกิน
เออไปไปเยี่ยมมายาม
เป็ด
เป็ดหนึ่งหนึ่งโตวเด้อจ้าเพิ่น
เออเออเออ
ได้เป็ด
คือเพิ่น
เป็นแหละเป็น
อันนั้น
แล้วพอครัว
มาเลี้ยงเฮาเนาะ
เฮ้ย
พอครัวนี่พี่น้อง
บ่าวภาพ
อันนี้พอครัว
บ่าวภาพเด้อจ้าแล้วก็อ้ายเพิ่น
อันนี้พอครัวแล้วเนี่ยพี่น้อง
กูชิเบิ่งว่าขัดคืนยังเลยกูเบิ่งแล้วมึงตัด
เบิ่งกันดังไพ่ของเราพี่น้อง
ไปจะคุม
ดังไพ่อยู่อยู่ในหลุมเด้อพี่น้องเด้อในหลุมคุ้ม
ไปจะคุม
คือบ้านเฮาก็คือคุ้มเนาะเดี๋ยวเฮาสิได้ย่างไปหาอีแม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปหาแม่เบาหน้าก่อน
แม่นพี่
เพราะว่าเฮือนใกล้กันนี่
ว่าจะได้ไหน
คือหลังนี่ก็คือเป็น
เอาเป้าเลยจะไปปาด
เฮือนของเบาหน้าเด้อจ้าและทางข้างนี่ก็เป็นเฮือนอาบ่าวของเพิ่น
โอ้ย อ้นแต่เก่าคอยเลี้ยงไก่ตีอยู่
มันเป้าไปปาดได้เลย
ฮะ
คอยจะขั้นขั้นหรอก
โอ้หมักไก่ตีพี่น้อง
ว่าแต่เก่านะเมื่อก่อนนะ
หมักไก่ตีดิ
แต่ช่วงยังบ่มีแฟนเนี่ย
พี่เนาะ
เลี้ยงไก่ตีไว้คอยเฮ็ดช้างไว้
แต่ช่วงยังบ่มีแฟนว่าซั่น
คอยทั้งหรอกแต่ละมื้อก็
อะไรสิเขาก็กินแล้วบ่เนี่ยโอ้ย
งมงายกับไก่ตีแหละข่อยอะ
ตอนนี้มีหรือยัง
ตอนนี้ก็มีละคือตาอดแล้วล่ะพี่น้อง
อ๋อตอนนี้มีแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง เบิ่งความสูงนี่เพียงบ่าเลยพี่น้อง เพียงบ่า
นี่ก็เพื่อนคือเราพี่น้อง
มื้อนี้ก็หมกมุ่นอยู่กับอันบ้านของบ่าวนาก่อนพี่น้องยังบ่ได้ไปเฮ็ดหยังของเฮือนเจ้าของเลย
แม่นแม่แม่
เอ้า
อันนี้ก็มีแต่ลูกหลานนะพี่น้องหลาน
เนี่ยไดลูกเอ้ยมาอีกแล้วจะบอกลูกอาโต
เบิ่งเด็กน้อยหลายๆพี่น้อง ยังว่ามารอบหน้าอ้นสิได้ซื้อขนมหลายกว่า
ลานลาน
แม่นอะไรอ้นอ้น
เก่า สิได้ซื้อขนมหลายกว่าเก่ามาต้อน
อ้น อ้นอ้นไปอยู่กับใครที่ไปอยู่กับตาอ้นบ่ใครไปไปบ่
ยินเลยละ พากันโง่ไปทาง
ใครแน่
ใครไหนสิไป
ใด
ใครแน่สิไปเซโน
ใครไหนสิไป
ไปห้านเจ็บพรบอกกินนี่
ใครแน่สิไปอยู่เซโน
บ่บ่
บอซุ่มมาตอนนั้นแต่เช้ามานี่หันเมื่อเธอหนึ่งแหละ
เนี่ย ยังแม่
หายแล้ว
มาเมื่อเธอหนึ่งแล้วบ่
เอาบ่อ้วนแล้วบ่อ้วนขี้ดื้อนะ
ยังยังบ่ได้เมื่อแม่อยู่ห้านลุงเป็ด
เออเฉพาะเออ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 เฉพาะดอกเห็นเจพร
อันนี้ก็เป็นแม่ของ เบาหน้าเนาะจ้ะเนาะ
เออ
แม่น
อ่าสบายดีพี่น้องแม่
อ่ะสบายดีพี่น้อง
เออสวัสดี
มาอีกแล้วเที่ยวซองลูกก็ได้
เออมาเที่ยวสองยังบ่ได้
แม่นแหละ
อ่า
เมื่อแม่เอ้ย
เออเออเออก็ดี
อยู่ในห้านลุงเป็ดพี่น้องบ่ได้เมื่อ
อืมกระเทินได้มาแล้วก็
ก็เลย
แม่นแหละ
อยู่ซะก่อน
หัวหน้าหัวหน้าอายของอาน้อยมาลินนำ
แม่นแหละ
อืมอืม
เราเป็น
แล้วก็ลูกหลาน
อืมก็แม่นเลย
เราเป็นป้องกัน
เล็กน้อยหลาย
ระดับนายพันหมดนะ
อัน ที่ว่าเห็นลายอันลายพับๆๆๆอยู่นี่
อืม
เป็นนำแบบว่าถ้าถ้ากล้องเฮาไปจับแล้วมันสิลายพับๆๆเด้อจะเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าแม่นว่า
เออเออเออ
กล้องเฮาบ่ไป
เออ
มันก็ปกติเนาะเบิ่งได้ปกติ
ก็แม่นเลยลูกเอ้ยอืม
อื้อหือจะกินข้าวแล้วแม่
กินแล้วกินความนั่นแหละ
อ๋อ ยังบ่ได้กินอีกเลย
คือบ่กินเห็ดกันกินแม่กินข้าวแม่
บ่เฮือนเฮือนทางข้างๆนะเพิ่นสิต้มเป็ดให้เฮากินแม่
ไข่ก็มี ฮะ เออกะยาคันว่าข้าวบ่เพียงพอก็เอาข้าวนี่ไป กินจังเมื่อกระเทินได้มาแล้วก็
ก็ก็เฮาก็เชิญอยู่เลยนั่นแหละว่าที่ที่แรกก็ว่าสิมาหาอีแม่แล้วก็สิเมื่อเลยผัดมันผัดได้ยาวหั้นแหละ <laughs> ก็เลยยาวนำกันหั้นนะพี่น้อง
อืม อืมอืม เออ เอ้า พอจุนี่ว่าอันเว้าพื้นว่าเพิ่นอยากขึ้นเฮือนใหม่
อืม
คือสิโตอยากขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นว่าอยาก
ขึ้นวัน
ไปเด้อแม่เด้อ
หาเพิ่นอยากหาหมักกล้วยหมักหยังไปให้
วันวันอาทิตย์บ่อ้น
แม่นแหละมะกล้วยมะพร้าวแล้วก็
กล้วยหมักพร้าวบ่
ต้นอ้อยอีทางนั้นน่ะนะ
เออเออ
อันมะพร้าวมะพร้าวแซงหนึ่งแล้วก็กล้วยให้ได้อันเป็นเครือ
บ่จำกัดติอันหน่วยหมักพร้าวเป็นอันนั้น
อืม
เพิ่นว่าสิไปแก่งกระเบาบ่หรือว่าจั่งใดเออ
เก้าหน่วยบ่หรือเจ็ดหน่วย ประมาณนี้นะแม่
มักพร้าวหั้นใด
แม่นแหละ
อืมเออมีอืม
คนนี้ลูกของไผแม่
นี่ผู้ลูกของนกเด้
น้องใหญ่
ของลูกกกข่อยนี่แหละผู้นี้แหละ
ผู้นี้ก็แม่นบ่แม่
แม่นเลยลูกกกแหละนี่
แม่ไอ้กกได้เนี่ย
อ๋อผู้นี้เอ้ยกก
อืม
เอ้ยกกหมู่เนาะเราซื้อหยัง
ซื้อนกใหญ่
นางนก
นกใหญ่เด้อพี่น้อง
ซื้อนางใหญ่
นกใหญ่
นกใหญ่อ๋อ
แต่เพิ่น
อืม ก็บ่ปานใด
ยังบ่ยินดูดิวอยู่ดีแฮงปานใดนะเด้อ
อืม
อืม
สภาพสุขภาพบ่แข็งแรง
เพิ่นมีพยาธิส่วนตัว
อ้นก็ได้มาอยู่เฮือนของบ่าวนาอยู่ประมาณครึ่งมื้อแล้วพี่น้องเด้อ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็สิมาถ่าย
อืม
ถ่ายรอบๆก่อนนะอ้นกลัว
นี่ก็จะเป็น ในครัวพี่น้อง อันนี้คือครัวของของแม่บ่าวนาเด้อจ้า
ห้องน้ำก็สิถ่ายเอาบ่จำเป็นดอกลูกเอ้ย
ครัว <laughs> ถ่ายเล็กหน่อยพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็รับรู้ไปนำกันเนาะว่า ระหว่างบ้านของบ่าวนากับทางบ้านของอ้น แล้วก็ครอบครัวบ่าวนาอบอุ่นแนวใดแล้วก็มีพี่น้องหลายคนแนวใดเนาะเราก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ส่วนพ่อเพิ่นก็เพิ่นก็ยังบ่อยากให้เมื่อนะพี่น้องแบบให้อยู่กินสร้างสรรค์กันก่อนอ้นก็เลยยังบ่ได้เมื่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ทีแรกก็ว่าเฮาสิเมื่อหั้นแหละแม่
อืมอืม
<laughs> เฮาก็อยู่คุยกับอีแม่ก่อนก็ได้
อยู่ก่อนแม่นแหละบ่เป็นหยังนางเอ้ย
แม่นแหละ อืมทีแรกเฮาก็ว่าเฮาแบบเฮาอยากไปเฮ็ดอันสะสางนำเฮือนให้มันแล้วเพราะว่ามันสิใกล้ขึ้น
อืม
มือเฮือนแล้วหั้นนะแล้วบัดนี้
อืม ถูกมื้อวันหยังน่ะน้อย
ถูกวันอาทิตย์แม่
เออแม่นแหละได้ยินพ่อมันเว้าวันอาทิตย์มื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะแม่นบ่
อืมแม่นแหละ
วันพฤหัสก็ใกล้แล้วเด้นี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วก็ลูกก็มาอยากเว้านำแล้วก็อยากสังสรรค์เพิ่นสิขึ้นเรือนใหม่อิหยังหั้นแหละแล้ว
ถูกวันอาทิตย์ แม่นแหละ แม่นแหละ เพราะ
แม่นแม่น
ก็อยากมาปรึกษานำพ่อนำแม่
ว่าเฮือนน้าบ่าวเพิ่นผัด เลี้ยงเป็ดหั้นนะก็เลยมัน
เออ มีแต่พี่แต่น้องดอกแถวนี้ก็ใกล้ๆกันนี่แหละ
มันบ่ได้เมื่อ อื
อืมลูกก็อยากเว้าอยากว่ามาแต่ละเทื่อก็บ่เคยแอ่นกัน
เบิ่งไปนี่แหละพี่น้อง แม่นแหละ
แล้วก็อยากเว้า
เฮาก็บ่ค่อยได้อยู่นั่งคุยกันกับอีแม่เลยเนาะ
แม่นแหละ อืม
มีแต่ไปแบบไปเฝ้ามาเฝ้า
อืม แม่นแหละ
แบบนั้นแหละ
จังว่าเห็นลูกก็ดีใจเนาะที่ว่ามีแนวคิดดีๆมาให้พ่อแม่แล้วก็ อ่า
ได้ซื้อ
มีของต้อนของผากนี่แล้วก็ให้ความอบอุ่นกับพ่อกับแม่แม่ก็ดีใจ
เราดีใจที่ได้ของตอนของฝากพี่น้อง
เออ ดีใจกับลูกกับเต้านี่แหละทั้งสองนี่คือนางอ้นเท่าหน้านี่แล้วเออบ่มีหยังกะ
อืม เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นได้เพิ่นก็อยากให้น้องนุ่งมีส่งนุ่งได้ให้ไปแวะ
อืม อืมมี
ก็ก็ซื้อให้เขา
ซื้อส่งให้น้องในเนาะผู้ละโตเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลย
เออ แม่นแหละ
ไปแวะตลาดแล้วก็
แม่นแหละอืม
ซื้อส่งมาให้น้องคนละโตหั้นนะพี่น้อง
เออ
แม่นพี่น้อง
แบบนั้นหั้นนะ
ก็แม่นแหละ
เพิ่นแบบเป็นคนที่ว่าฮักแพงน้องนุ่งเด้อพี่น้องเด้อเว้าหน้าเด้อบ่ได้ขยันอย่างเดียวแล้วก็อันฮักแพงแน่นครอบครัวที่แบบ
อืมอืม แม่นแหละ อืม แม่นแล้ว
ตัวเองได้เพิ่นก็อยากให้น้องหั้นได้นำแบบนั้นน่ะนะ
อืมอืมคือเจ้ากับทั้งสองคนก็มีข้อคิดดีๆมาให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวก็ดีแล้วลูกเอ้ย
เยี่ยมแม่
เออ แม่นแหละ มีแนวคิดสร้างสรรค์เออ อยากซื้ออันนั้นอันนี้เนาะที่ว่า
ชื่ออะไรเฮ็ดได้ซะ
ดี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 รู้จักความส่ำนี้ แม่ก็ชมเชย
แม่นนะ
อะดีแหละ
ได้รับมันบ่แม่เงิน100,000เขาฝากมาให้นะ
อืม ได้ฮับเด้มันก็บอกเออ
ให้ ให้เบาหน้าเอามาให้พี่น้อง
แม่นแหละ แม่ก็คือกันต้องการแบบนั้นแหละลูกเต้าให้ความอบอุ่นให้ข้อคิดแนะนำอันนั้นอันนี้มีหยังก็เว้าว่ากัน ที่ว่ามันลางเทื่อแม่ก็ยังทบทวนบ่ทันอันนั้นอันนี้ก็คือเจ้าให้ข้อคิดอันนั้นอันนี้ก็ดีใจ เออเฮากับกะเกียมบ่ทัน
จะบ่ไปกินนำกันบ่แม่เออกินบ่ได้เนาะ
เรากินบ่ได้
กินบ่ได้เหล้าเบียร์อิหยังกินบ่ได้ แต่ว่าเป็ดไก่เล็กๆน้อยๆได้อยู่
เป็ดกินได้แต่ว่าเป็ดต้มเป็ดจังซี้นะจักบ่ฮู้เขาสิเฮ็ดหยังเนาะ
อืม ก็อย่าแหละอืมตัวเองก็ซื้อไข่มาอิหยังก็กินไปบ่เป็นหยังดอก
แล้วก็อันเงินพี่ดวงฝากให้ก็ให้แม่ได้มาใช้จ่าย
อืม เออ แม่นแหละ
ซื้อยุกซื้อยากินประหยัดใช้เอาเด้อแม่เด้อ
เออ ซื้อยมซื้อยาหั้นแหล้ว ก็ขอขอบใจนำอันน่ะ
อืม
พี่ดวงเนาะขอบคุณพี่ดวงเด้อพี่ดวง
พี่ อัน สาวดวงเนาะ
แม่นแหละ
ให้มี
เราต้องดีกับเราได้แหมเราดีมาตลอด
เออนั่นแหละ
แม่นแหละ
แม่ก็อยากให้
ขอบใจพี่ดวงหลายๆเด้อ
ความขอบอกขอบใจนี่แหละเนาะ แต่ก็ขอฝากความคิดฮอดคิดถึงเลาแหน่ อันใดก็ที่ว่าเพิ่นมาสดช่วยครอบครัวของเราอืมอันใดก็ได้เนาะอ่า
แม่นแหละเพราะว่าทาง แม่นแหละแม่ แบบนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อบ้านบ้านช่องของเบาหน้ากะ
แม่นแหละ อืม
ยังบ่ทันแล้วเทื่อคือกันแบบ
แม่น
แบบนี้แหละ ตามที่โอนถ่าย
กำลังก่อกันแล้วบ่ทันสาบเด้อ
ทอด
ถ่าย
พี่น้อง
ให้เบิ่งใช้ห้อง
แล้วถ่าย
แต่ว่า
เจ้าอยู่ไสห้องเจ้า
โอ้ยมันโห
บ่จำเป็นถ่ายดอกมันบ่เป็น
ห้องเจ้าอยู่ไส
บ่บ่แท็กแล้วบ่ได้
ระเบียบ
บ่ได้พี่น้องไว้เบิ่งกันนะ
มันบ่มีห้องมีแหงดอกอยู่ในห้อง
เออบ่าวหน้าอายบ่อืมบ่ได้เบิ่ง
ซื้อหยังมากินนี่พี่น้อง
กินน้ำแน่เขาน่ะ
โอ้ยซื้อตำมาหุงมากินเลยเนาะ
สบายดี FC เนี่ย
เฮ็ดงาน อ๋อสบายดีเนาะ
อันนี้คือบ่าวกระโตดเนาะบ่าวโตดเออบ่มีกะ
พลัง
อันนี้ฝรั่งฝรั่ง กำลังกินตำบักหุ่งพี่น้อง
สบายดี มาแล้วใช่นี่ อืมเวียก มาจะเห็นเรียกลูกรีบอ่ะอ๋อ
ตำบักหุ่ง
ได้ละ
อาหารบ้านๆเนาะ
ยังบ่ได้
ปิ้งเอ็นบ้านๆบ่
แม่กินนำกัน
เบิ่งดูพี่น้องว่า
มามามาเด้อพี่น้องเลย
ผู้ได้หล่อกว่ากันสามหนุ่มนี่ <laughs> ลูกอันแต่เฮือนนี่มาถ่ายเบิ่งนี่ FC อยากถามว่าแม่มีแต่ลูกชายบ่ลูกสาวบ่มีบ่หั่นนะแม่ มีลูกสาวอยู่บ่บอก FC แหน่
สาวก็มีแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนเนาะที่ว่าเพิ่นไปอันน่ะหาเงินหาคำทำงอกทำงานนี่แหละลูกก็ได้ อืมอยู่เฮือนก็แนวนี้แหละ
อ๋อลูกสาวมีจักคนแม่จะมีลูกสาวจักคน
ชาย ลูกสาวสาม
ลูกสาวสามพี่น้องลูกชายสี่
ลูกชายสี่ แม่นแล้ว
อ๋อ บัดนี้จ้าแจ้งอะเนาะเพิ่นมีลูกสาวสามคนเด้อจ้าแล้วก็มีลูกชายอยู่สี่คนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมรับติดตามทางช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้า เอาหนุ่มๆ bye bye กล้องให้แน่ bye bye เออ <laughs> bye bye จ้ากาน่า
บ๊ายบายพี่น้องคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ขอตัวลาเด้อพี่น้อง
ไว้คิดแต่ละ.